หลักข้อเชื่อของอัครธรรมทูต ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระบิดา ทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงกำเนิดจากมารีสาพรหมจารี ทรงทนทุกข์ทรมานในสมัยที่ปอนติอันปิลาตปกครอง ทรงถูกตรึงที่กางเขนและมรณา ทรงบรรจุไว้ในอุโมงค์ เสด็จลงสู่แดนมรณา ในวันที่สามพระองค์คืนพระชนม์ พระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์ประทับณเบื้องขวาของพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด จากที่นั่นพระองค์จะเสด็จมาพิพากษาคนเป็นและคนตาย ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเชื่อมั่นในสากลคริสตจักรบริสุทธิ์ ในการร่วมสัมมนาชาญระหว่างอมิกชน การอภัยโทษบาป การที่กายคืนชีพและสมบูรณ์ชีพนิรันดร์ อาเมน